วันนี้พามารับพลังงานดีๆนะครับ เช้าวันใหม่นะครับ วันพุธที่สดใส ดอกไม้บาน ให้พลังงานดีๆกับผู้คนนะครับ ดอกบัวฉัตรสีชมพูนะครับ ดอกแพงพวยฝรั่งนะครับ ก็บานสะพรั่งสวยงาม มองแล้วสดชื่นสบายตานะครับ แพงพวยฝรั่งครับ อันนี้จะเป็นดอกบัวอเมซอนนะครับ บัวอเมซอนก็บานสวยงามมากๆเลยครับ มาดูเจ้าดอกทานตะวันกันบ้างนะครับ นี่ บานสะพรั่งสวยงามสดใสคู่กันกับดอกดาวกระจาย ดาวกระจายนะ นี่ครับ นายตื่นสายหรือแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ ก็ไม่น้อยหน้า บานเยอะเลยนะครับ ดอกบานชื่น โอ้โห แมงภู่มาตอมดอกไม้ ผีเสื้อก็มาตอมนะครับ โอ้โห นี่น้องผีเสื้อ เต็มเลย สดชื่นสดใสนะครับ พลังงานดีๆจากต้นไม้ ดอกไม้นะครับ มองแล้วสดชื่นสบายตานะครับ ได้รับสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ เข้ามาในชีวิตวันนี้เราก็จะโชคดีทั้งวันนะครับ มาปิดท้ายด้วย ดอกหญ้าหูกระต่ายนะครับ ดอกเล็กๆแต่น่ารัก บานเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆร่ำรวยเงินทองนะครับ